ในนามของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาใหม่ทุกๆท่านที่ได้เข้ามาศึกษาในมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่แห่งนี้นะคะก็อยากให้นักศึกษาทุกคนนะคะ ได้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนค้นคว้าศึกษาหาความรู้แล้วก็ได้ร่วมทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในหลักสูตรกิจกรรมเสริมหลักสูตรกิจกรรมนอกหลักสูตรซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้จะเป็นตัวที่ช่วยพัฒนาศักยภาพของนักศึกษาให้สำเร็จการศึกษาแล้วก็เป็นบัณฑิตที่ มีความเข้มแข็งนะคะทั้งพลังกายพลังใจนะคะแล้วก็พลังสมองที่จะ ออกไปช่วยกัน พัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองของเรานะคะแน่นอนคนที่มีโอกาสที่จะได้เข้ามาเรียนในสถาบันอุดมศึกษาเนี่ยมีจำนวนจำกัดไม่ใช่ว่าทุกคนจะเข้ามาได้ดังนั้นเมื่อนักศึกษาใหม่ นะคะมีโอกาสได้เข้ามาแล้วก็มีที่นั่งสำหรับนักศึกษาแล้วเนี่ยก็อยากที่จะให้ใช้โอกาสนี้ในการตั้งใจนะคะเล่าเรียนที่คนเราจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยนักศึกษาจะต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็มีวินัยมีความรับผิดชอบในตนเองนะคะแล้วก็ไม่หลงไปกับสังคมยั่วยุที่อยู่รอบกายของเรานั้นเราจะต้อง ใช้ชีวิตการเป็นนักศึกษาให้คุ้มค่าแล้วก็อย่างมีสตินะคะเพื่อความสำเร็จในอนาคตของตัวนักศึกษาเองแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ในอีก4ปีหรือ5ปีข้างหน้าสำหรับนักศึกษาในหลักสูตรที่หลักสูตร4ปีและหลักสูตร5ปีนะคะตรงจุดนี้ก็ขอต้อนรับนะคะนักศึกษาด้วยความยินดีเข้าสู่รั้วดำเหลืองแล้วก็ขออวยพรให้นักศึกษาได้ประสบความสำเร็จนะตามเป้าหมายที่วางไว้แล้วก็ใช้เวลาตามระยะเวลาของหลักสูตรนะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ